ก็อยากจะได้เจอ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้จทลหนองแขมศูนย์หนึ่งมา
การเรียนต่อในระดับ ปริญญาตรีโทเอก
เอ่อ ทำบุญที่วัดไร่ขิงนะครับผมตอนนี้ก็จะพาเดินเที่ยวชมใน
ซึ่งก็เกี่ยวกับหลักสูตร ในพระพุทธศาสนา
สถานที่ต่างๆนะ
และพระไตรปิฎก
ตอนนี้เราเข้าโบสถ์ไปไหว้พระนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะ เดินทางไปปล่อยปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ตามริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ ตอนนี้ก็ จะพามาดูบรรยากาศ ภายในนะสวนที่พักผ่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพามานะครับวัดไร่ขิงนะครับ มาเดินทางมาดูนะครับ บรรยากาศนะ ภายในนะสวนหย่อมนะ ระฆังใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวนะเรามา อืมมาดูสถานที่หลวงพ่อแก่นะครับ นี่ครับบริเวณนะ วันนี้จทลหนองแขมศูนย์หนึ่งนะได้หยุด พักร้อนหนึ่งวันนะครับก็จะเดินทาง มาทำบุญที่วัดไร่ขิงนะครับ เนี่ยไปบริเวณวัดไร่ขิงนะครับ